สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 108 เลยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการประยุกต์ใช้รูปที่มีแกนสมมาตรนะคะ มาดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ วันนี้นะคะให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายกากบาททับรูปที่เป็นรูปอีกข้างหนึ่งของแกนสมมาตรนะคะ ข้อที่ 1 ฝั่งซ้ายมือเป็นรูปนี้ค่ะ เหมือนที่เราทำวาดรูปไปวันก่อนเลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นเหมือนภาพสะท้อนนะคะ ดังนั้นฝั่งซ้ายมือเป็นรูปในลักษณะนี้ ฝั่งขวามือก็ต้อง โค้งลงมาขีดลงมาแบบนี้นะคะ ลงมาแล้วก็ประกบแบบนี้ มาดูนะคะว่าจะตรงกับภาพไหน นักเรียนดูซิกอไก่ขอไข่คอควาย คือภาพไหนนะ คือภาพคอควายนั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็เขียนเครื่องหมายกากบาททับรูปภาพได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ข้อที่ 2 ก็เหมือนกันนะคะ ลองทำเองเลยนะคะ รูปต้นแบบคือรูปนี้ค่ะ เวลามันสะท้อนออกมา มันก็จะ เป็นยังไง ลองทำดูนะคะ แล้วกากบาททับได้เลยค่ะ ข้อ 3 เหมือนกัน ให้นักเรียนกากบาทได้เลยนะคะ ต่อไปมาดูหน้า 109 เลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ วาดรูปอีกข้างหนึ่งของแกนสมมาตร เหมือนที่เราเคยทำกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ขวามือนะคะ มีภาพให้แล้ว ดังนั้นเราจะวาดฝั่งซ้ายมือเพิ่มอีกนะคะ ขวามือขีดตรงนี้มา 1 ขีด ซ้ายมือเราก็ขีดมาอีก 1 ขีดนะคะ 1 ช่อง แล้วลงมา 1 ช่อง ลงมา 1 ช่องนะคะ ขีดมาอีก ออกไปอีก 1 ช่อง ตามฝั่งนี้เลยนะคะ แล้วก็ลงมาอีก 1 ช่อง ต่อไปลงมา 1 ช่องแล้ว ขีดออกไปอีก 1 ช่องนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบนะ แล้วก็ลงมาด้านล่างอีก 1 ช่อง ต่อไปขีดเข้ามา 1 ช่องค่ะ จะเป็นเหมือนภาพสะท้อนกระจกเลยนะคะนักเรียน แล้วก็ขีดลงมา 1 2 ช่องนะคะ 1 2 ช่อง แล้วขีดเข้ามาหาเส้นแดงนะคะ 1 2 2 ช่องนะคะ 1 2 เสร็จแล้วค่ะ เราจะได้ภาพที่มีข้างหนึ่งนะคะ รวมเป็นภาพนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ก็เหมือนกันนะคะ นักเรียนค่อยๆนับนะ ตรงนี้ขีดขึ้นไป 1 ช่องใช่ไหมคะ ดังนั้นฝั่งนี้ก็ขีดลงมาอีก 1 ช่อง เราจะลากตรงมุมตรงนี้นะคะ มาหากันตรงนี้ ลองทำดูนะคะ ส่วนข้อที่ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 มีสีด้วยนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องระบายสีตามสีเขาเลยนะคะ ภาพที่สะท้อนออกมาก็ระบายสีเขียว สีม่วง และสีฟ้าตามนี้ได้เลยนะคะ วันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ